เรียนคณะกรรมการ การประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อตกลง ในการพัฒนางานกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ดิฉันนางสิรินันท์ ทองเหลื่อม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ ปฏิบัติหน้าที่การสอนระดับปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนม่วง สังกัดกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนตำบลพรมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ ดิฉันได้ดำเนินการเสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ ระดับปฐมวัย ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น ดิฉันได้ดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 หลักสูตรสถานศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนม่วง สาระสำคัญมาตรฐานการเรียนรู้และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ โครงสร้างหลักสูตร โครงสร้างหน่วยการเรียนรู้ให้ครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มศักยภาพ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น ดำเนินการออกแบบและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยจัดทำและพัฒนาแผนการจัดประสบการณ์ด้วยกิจกรรมเกมการศึกษา เพื่อแก้ไขปัญหาเด็กขาดทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ โดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษาด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะตามหลักสูตรสอดคล้องกับมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ตัวบ่งชี้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อฝึกปฏิบัติการเรียนรู้และเทคนิคการสอน มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้โดยการสอนแบบกลุ่มสัมพันธ์ มีการสร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลายเหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ดำเนินการแก้ปัญหาหรือวิจัยในชั้นเรียนได้อย่างเป็นระบบ รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดีเหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนให้เป็นปัจจุบันเพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน โดยประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ดิฉันปฏิบัติหน้าที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ ดูแลให้คำแนะนำจากการประสานความร่วมมือเครือข่ายผู้ปกครองห้องเรียนเพื่อการส่งเสริมสนับสนุนนักเรียน ดิฉันมีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การสอนทักษะการปฏิบัติและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มีการเข้าร่วมกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสะท้อนผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครูในกลุ่มมาพัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และดิฉันได้นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและการพัฒนานวัตกรรม เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน สำหรับสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ จากหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย จากหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 มุ่งเน้นการเรียนรู้และพัฒนาการของเด็กด้วยหลักการที่เด็กทุกคนมีสิทธิในการรับการอบรมเลี้ยงดู และส่งเสริมพัฒนาการตลอดจนการเรียนรู้ที่เหมาะสม โดยการจัดประสบการณ์ที่เหมาะสมสำหรับเด็กจะกระตุ้นพัฒนาการตามศักยภาพของเด็กแต่ละคน โดยเฉพาะเด็กวัยอนุบาล ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการเตรียมพร้อมสำหรับการเรียนในชั้นประถมศึกษา และครูเป็นบุคคลสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กด้วยการเป็นผู้หากิจกรรมเสริมพัฒนาการของเด็กให้เหมาะสม ดังนั้นการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กโดยครูจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก โดยเฉพาะในวัยเรียนปฐมวัยที่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการพัฒนาความสามารถทางสติปัญญาของเด็ก การเตรียมความพร้อมทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัยนั้น จะเป็นประสบการณ์จริงทางคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวันของเด็ก และกิจกรรมที่ครูหรือผู้ปกครองจัดขึ้น เพื่อสร้างความรู้และทักษะที่เหมาะกับวัยทางคณิตศาสตร์ ทั้งนี้การจัดประสบการณ์และการจัดกิจกรรมจะต้องมีการวางแผนและเตรียมการอย่างดี และมุ่งเน้นการทำงานเป็นกลุ่มแบบมีส่วนร่วมโดยเน้นเด็กเป็นศูนย์กลาง เพื่อให้โอกาสเด็กได้สร้างความรู้และทักษะ ปลูกฝังให้เด็กรู้จักค้นคว้าและแก้ปัญหาอย่างสนุกสนาน มีทักษะและความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานสำหรับการศึกษาที่สูงขึ้น และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ต่อไป ด้วยเหตุผลดังกล่าว ดิฉันจึงได้ศึกษาแนวทางการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อที่จะแก้ปัญหาดังกล่าว โดยการแก้ไขปัญหาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ของเด็กนักเรียนอนุบาลปีที่ 1 3-4 ปี โดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษาสำหรับนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนม่วง ซึ่งดำเนินการสร้างเป็นขั้นตอน ดังนี้ วิเคราะห์หลักสูตรการศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนม่วง พุทธศักราช 2560 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2565 มีมาตรฐานที่ 2 ที่กล่าวถึงการใช้มือตาประสานสัมพันธ์กัน และมีหลายข้อย่อย ซึ่งรวมถึงการปรับปรุงหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และเปิดโอกาสให้การเรียนรู้เกิดขึ้นในแบบที่เหมาะสมและสอดคล้องกับทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีการเปิดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ร่วมกับครูปฐมวัย มีการออกแบบกิจกรรมเกมการศึกษาที่เหมาะกับผู้เรียน และใช้บันทึกทักษะ ความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ของเด็กปฐมวัย เป็นแนวทางในการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะ ความสามารถของเด็กอย่างเหมาะสมกับบริบทผู้เรียน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเกมการศึกษา เรื่องชนิดของข้าว กับผู้เรียนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 โดยปรับกิจกรรมให้เหมาะสมกับช่วงวัย มีการบันทึกผลการเรียนรู้ของผู้เรียน สอบถามความพึงพอใจของนักเรียนและผู้ปกครอง ในการจัดการเรียนการสอนเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ผลลัพธ์จากที่ดิฉันได้นำเอาเกมการศึกษามาใช้ในการแก้ไขปัญหาทักษะทางด้านคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 1 พบว่าการสร้างพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ให้กับเด็กปฐมวัยเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากผลจากการเรียนรู้ด้านคณิตศาสตร์จะช่วยสร้างพื้นฐานความสามารถในการคิดอย่างมีเหตุผล มีระเบียบแบบแผนและปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ในอนาคต การสร้างพื้นฐานด้านคณิตศาสตร์นี้สามารถทำได้อย่างถูกต้อง เช่น การจัดหมวดหมู่ การเปรียบเทียบ การรู้เลข 1 ถึง 10 และการเรียงลำดับ ทั้งนี้จะส่งผลให้เด็กมีทักษะความรู้ทางคณิตศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานสำหรับการศึกษาในระดับสูงขึ้น และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับสิ่งที่ควรพัฒนาต่อไป คือนำการใช้เกมการศึกษามาปรับใช้ในการพัฒนาเด็กในด้านอื่น ๆ ได้แก่ ด้านจิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ขอจบการรายงานที่มาปัญหาและแรงบันดาลใจตามที่เสนอ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ